สวัสดีครับวันนี้นะครับผมได้รับมอบหมายจากท่านภูมิในการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมินะครับตามนยโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและนยโยบายและจุดเน้นของสอบถอนะครับในประเด็นในเรื่องของการเพิ่มโอกาสลดความเดือดร้อนความเท่าเทียมทางการศึกษาโดยเฉพาะโครงการพาน้องกลับมาเรียนครับทางสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ มีจุดเน้นนโยบายในเรื่องนี้อย่างจริงจังครับโดยในระบบ DMC ของเรานั้นมีนักเรียนที่หลุดออกกลางคันนะครับโชว์ในระบบจำนวน4คนครับวันนี้เราลงที่โรงเรียนหนองโบรเววิทยาคารนะครับเป็นโรงเรียนในสังกัดสพมเชยภูมิเป็น1ใน4ของนักเรียนที่โชว์ในระบบ DMC ครับนักเรียนคนนี้นะครับได้รับผลกระทบก็คือนักเรียนประสบอุบัติเหตุครับ ได้รับมีอาการสาหัสช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการบําบัดรักษาของสํานักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาของเราก็ไม่นิ่งนอนใจครับได้แต่งตั้งคณะกรรมาการนะครับพออกพื้นที่เพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือร่วมกันนะครับหาแนวทางในการช่วยเหลือแล้วลงพื้นที่ามาพบกับครอบครัวที่ประสบอุบัติเหตุนะครับเพื่อประเมินความพร้อมในเรื่องของอในการจัดการเรียนการสอนนะครับ เมื่อประเมินความพร้อมเสร็จแล้วนะครับเราก็จะหาแนวทางในการช่วยเหลือนักเรียนหาแนวทางให้หนักเรียนได้จบการศึกษาภาพอังคับตามบริบทของโรงเรียนโดยให้ครูที่ปรึกษาและครูในโรงเรียนนั้นนะครับให้ใบงานตามแผนการเรียนรู้แบบ IEP นะครับเพื่อให้หนักเรียนนั้นได้รับการช่วยเหลือแล้วก็จบการศึกษาภาคบังคับตามนโยบายอ๋อน้องไปโรงเรียนวันที่15สิงหาน้องก็ถูกรดชน สี่โมงสิบนาทีค่ะกลับมาจากโรงเรียนทีนี้น้องก็ไปนอนอยู่โรงพยาบาลเข้าห้องไอซียูปลอดเชื้ออยู่เดือนสิบเอ็ดวันค่ะกลับมาบ้านก็ได้สองวันน้ําท่วมก็เอากลับไปโรงพยาบาลหนองบวัวละเวอีกค่ะก็ไปพักอยู่ที่โรงพยาบาลหนองบวัวละเวออีกก็เกือบสามอาทิตย์อ่าถึงได้กลับไปรักษาที่ชัยูมิอีกทีหนึง่ง หมอบอกว่าน้องขาดออกซิเจนเลี้ยงสมองค่ะก็มีการช่วยเหลือกับจากทางโรงเรียนระเบียวิทยาคาัรนะคะแล้วก็มีหน่วยงานของศูนย์คุณพุ่มค่ะเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ทํามาเยี่ยมมาเยียนนะคะแล้วก็ทำให้ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ดีขึ้นค่ะมีร่างกายดีขึ้นค่ะตอนนี้ก็ขั้นตอนาการดูแลก็คือใส่เสื้อผ้าเองได้บ้าง ผิดบ้างอาบน้ําเองได้บ้างแต่ก็ยังให้คุณตาช่วยดูแลอยู่แล้วเรื่องกินข้าวนี้เขาก็ช้ากินได้ทั้งหกทั้งกินได้แหลนะเนาะแต่ทีนี้แม่คือแม่นี้ก็ต้องไปทําอย่างอื่นบ้างแม่ก็รีบป้อนเอาเองไม,ไม,ไม่คือไม่ค่อยอยากให้เขากินเท่าไหร่นอกจากเวลาเราจะไม่ได้ไปไหนนี้เราก็ปล่อยแล้วก็นั่งดูเวลาเดินนี้น้องก็เดี๋ยวนี้เขาอยากฝึกเดินเองเขาอยากพัฒนาของเขาเอง สวัสดีครับผมนพประโดนฐานผิดเพิมนะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองบัวละวีวิทยาคารนะครับรองอกลุ่มบริหารทั่วไปนะครับในเรื่องของหลังจากเกิดเหตุนะครับของเด็กชายธิรพัฒนนะครับทางโรงเรียนก็ได้นําทําตามระบบดูแลช่วยเหลืนอนักเรียนโดยการเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับก็คือให้ครูที่ปรึกษาช่วยดําเนินการให้ความปรึกษาดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ คุณปัจ,จัยพื้นฐานนักเรียนยากจนนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องของการให้ช่วยเหลือคําปรึกษาในเรื่องของการดูแลเบื้องต้นนะครับเพราะว่าเนื่องจากนักเรียนยังไม่พร้อมที่จะไปเรียนตามปกติกับเพื่อนๆในโรงเรียนได้นะครับทางเรียนก็จะให้ช่วยเรื่องของใบงานนะครับส่วนของถ้าน้องพีนะครับ ได้ได้เข้าสู่นักเรียนปกติแล้วครับทางโรงเรียนก็จะดำเนินการไปขอความอนุเคราะห์แล้วก็ประสานงานจากศูนย์การศาพิเศษนะครับเข้ามาดูแลนในส่วนนี้แล้วก็รายงานต้นสังกัดเป็นประจำนะครับ จากการที่เด็กชายธีรวัตรเกษดานะคะได้ประสบ,อ,บอุบัติเหตุตั้งแต่วันที่ย5สิห้าสิงหาคมนะคะจนมาถึงวันนี้นะคะซึ่งในตอนแรกที่ประสบอุบัติเหตุนะคะก็เขาก็มีอาการที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะเนื่องจากว่ามีภาวะเลือดออกในสมองค่ะคุณหมอก็ได้ทําการผ่าตัดสมองซึ่งหลังจากการผ่าตัดแล้วเนี่ยค่ะส่งผลทําให้เขาเนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้มีภาวะของการเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะแต่ว่าพอ เขาได้รับการกายภาพบาบัดนะคะร่างกายเขาก็ค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมานะคะจนทุกวันนี้เขาก็สามารถที่จะหยิบอาหารรับประทานเองได้ฝึกเดินนะคะมีการส่งเสียงตอบโต้กับคนที่พูดด้วยนะคะแล้วก็มีสุขภาพจิตเนาะมีภาวะทางด้านจิตใจที่ดีขึ้นค่ะมีอารมณ์ที่ถ้าจากที่จะสัมผักก็คือเขาก็ค่อนข้างอารมณ์ดีค่ะ ก็คือตอนนี้ค่าใช้จ่ายค่ะค่าใช้จ่ายภายในบ้านในเงี้ยค่ะแล้วก็เออก็คือแม่ก็ทํางานไม่พอใช้อะค่ะก็ก็จะเป็นพวกการซื้อน้ําดื่มอาหารการกินอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็การดูแลค่ะอุปกรณ์ต่างๆทางสานักง,งานเขตพื้นที่การศึกษา นะครับมีกองทุนพัฒนาการศึกษานะครับมอบให้กับนักเรียนนะครับในกรณีเสียชีวิตหรือประ,ประสบอุบัติเหตุวันนี้นะครับกองทุนของเรานะครับโดยสํานักงานเขตพื้นที่และกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษานะครับได้มอบการช่วยเหลือเบื้องต้นเป็นจํานวนเงิน3,000บาทครับท่านครับ